8 สิ่งที่มันโคตรพัฒนาเลยของกลุ่มหมวกฟางจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับและสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง 8 สิ่งนะครับที่มันพัฒนามากของกลุ่มหมวกฟางตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าแกนไลน์จนพวกเขานะครับพัฒนาขึ้นนะครับจนถึงภาควาโนนี้แบบโคตรก้าวกระโดดเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางตอนนี้นะฮะหลายคนก็จับตามองเขายิ่งกว่าเอสุภชัยซะอีกถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า 8 สิ่งที่มันโคตรพัฒนาเลยนะครับของคนในกลุ่มหมวกฟางจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันก่อนเลยสำหรับพัฒนาการของลูกเรือสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งใหญ่เลยที่กลุ่มหมวกฟางนะครับพัฒนามาจากแต่ก่อนมากเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ก่อนเข้าแกนไลน์จนถึงช่วงที่พวกพี่แกถูกรัฐบาลโลกตบไปนะครับก่อนช่วง time skip และหลังจากนั้นกลุ่มหมวกฟางทุกคนนะฮะมีพัฒนาการที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับกลายเป็นกลุ่มที่แบบแข็งแกร่งเนี่ยแทบทุกคนเลยทุกคนนะครับพัฒนาตัวเองอย่างช่วงแรกๆนะครับเด่นๆของกลุ่มเลยเนี่ยก็จะมีลูฟี่เอยโซโลเอยซันจิหรือว่าจะเป็นโรบินนะครับโดยก็จะเก่งทางด้านการต่อสู้นะครับหรือว่ามีบทบาทมากๆเลยของกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าตอนนี้นะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันแบบว่าทุกคนยกระดับตัวเองมาแบบเพิ่มสูงมากๆเลยอย่างอูซบตอนแรกนะครับเขาก็ดูแบบว่าจะไม่ได้มีจุดเด่นทางด้านการต่อสู้นะครับเหมือนกับว่าเป็นหน่วยสนับสนุนมากกว่านะครับอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็คือถ้าเทียบง่ายๆเลยเนี่ยเขาถูกสร้างมานะครับเพื่อเป็นคนธรรมดานี่แหละที่อยู่ในกลุ่มปีศาจอย่างกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าในปัจจุบันนี้อูซบนะครับพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองไปไกลมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการต่อสู้เอ่ยหรือว่าทักษะนะครับการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับหรือว่าฮาคิของเขานะครับฮาคิสังเกตของเขาก็ตื่นอีกนะครับในอาณาจักรเดดโรซาจึงทำให้นะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนะครับทุกคนเลยแหละไม่แค่อูซบหรอกจะเป็นโซโลเอยที่ตอนนี้มันแบบโคตรปีศาจเลยนะแทบไม่ได้แตกต่างจากลูฟี่เลยหรือจะเป็นซันจินะครับพอได้ชุดเลสสูทมาตอนนี้ก็โหดมากๆหรือจะเป็นนามินะครับที่รู้เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับจนสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากๆจึงทำให้กลุ่มนี้ทุกคนนะครับมันพัฒนาขึ้นนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้มากๆเลยล่ะยิ่งสาวๆของเรื่องนะครับผ่านไป2ปีเนี่ยไม่รู้ไปพึ่งหมอที่ไหนนะครับเรียกได้ว่าหน้าอกหน้าใจเนี่ยตุ้มตามขึ้นมานะครับนึกว่าไปพึ่งหมอที่เกาหลีเลยล่ะสำหรับผู้หญิงนะฮะในกลุ่มของหมวกฟางก็หวังว่านะครับลูกเรือคนที่10นะครับคนต่อไปเนี่ยจะมีผู้หญิงนะเพิ่มขึ้นมาบ้างมาต่อที่เรื่องที่2พันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางที่มันโคตรจะแข็งแกร่งเลยหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางเริ่มเปรี้ยวตีนมากยิ่งขึ้นในการที่จะไปปะทะบุคคลที่มันยิ่งใหญ่ในโลกวันพีซหลักๆเลยนะครับก็คือ4จักรพรรดินี่แหละเราจะเห็นว่าลูฟี่นะครับเริ่มที่จะแบบว่าไปเปรี้ยวตีนนะครับไปเหยียบตีนคนนู้นคนนี้ทีในการที่จะไปปะทะนะครับกับ4จักรพรรดิจึงทำให้การที่เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่จึงทำให้นะครับเกิดพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรนะครับกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอหรือจะเป็นพันธมิตรกับมิงแมวหมานินจาแล้วก็ซามูไรนะครับที่จะเกิดขึ้นในสงครามในประเทศวาโนนี้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อต้องปะทะนะครับกับ4จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้วล่ะก็นะครับการมีพันธมิตรก็เป็นเรื่องที่ดีและมันเป็นพัฒนาการที่สูงมากๆเลยนะฮะของกลุ่มหมวกฟางหากเรานะฮะลองย้อนไปในช่วงแรกๆนะครับตอนที่พวกลูฟี่เนี่ยเพิ่งเข้าแกนไลน์ใหม่ๆหรือว่าช่วงต้นๆเลยนะเราก็คงไม่คิดหรอกครับว่าลูฟี่นะครับจะมีพันธมิตรที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งได้ขนาดนี้มาต่อที่เรื่องที่3กองทัพของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันใหญ่ขึ้นจริงๆผมต้องขออธิบายก่อนละกันว่ากองทัพกับพันธมิตรนะครับจะมีความแตกต่างกันพูดถึงพันธมิตรก่อนละกันพันธมิตรนะครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับโดยพวกเขานะครับก็จะพากย์เสียงหนังจีนเนี่ยได้มันและสนุกมากๆเลยคนละพันธมิตรกันเนี่ยขอเล่นมุกหนึ่งทีละกันก็พันธมิตรที่ผมหมายถึงเนี่ยพวกเขานะครับก็จะอยู่นะครับเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางนี่แหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มหมวกฟางพวกเขามีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตนเองแต่ว่านะครับเขาก็จะไม่สามารถตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินขอบเขตนะครับที่พันธมิตรทั้งสองฝ่ายได้ทำการตกลงกันเอาไว้แต่ถ้าเป็นกองทัพหมวกฟางนะครับที่ตอนนี้มีทั้งหมด7กลุ่มด้วยกันเลยเนี่ยพวกเขานะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ภายใต้นะครับการดูแลของกลุ่มหมวกฟางก็คือกลุ่มหมวกฟางต้องเป็นคนสั่งพวกเขานะครับจะไม่ทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาของกลุ่มหมวกฟางนะครับเอาง่ายๆแหละมันเหมือนอยู่ภายใต้นะครับของกลุ่มหมวกฟางอีกทีนึงซึ่งตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่เลยเลยครับพวกเขานะครับก็ติดตามกลุ่มหมวกฟางหรือว่าลูฟี่มาเป็นเพราะว่าชื่นชอบนะครับหรือว่ามีความศรัทธาในตัวของลูฟี่นะครับจากการที่ลูฟี่นะครับโค่นล้มโดฟลามิงโกแล้วก็ช่วยเขาในอาณาจักรเดสโรซามาต่อที่เรื่องที่ 4 กลุ่มหมวกฟางเริ่มมีการวางแผนที่มันมากยิ่งขึ้นหากย้อนกลับไปในช่วงต้นๆนะครับของกลุ่มหมวกฟางทุกคนก็คงจะไม่คิดหรอกครับว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีการวางแผนอะไรในการจัดการใครสักเท่าไหร่เนื่องจากว่านะครับกัปตันกลุ่มนะครับอย่างลูฟี่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะคิดอะไรนะครับบวกก็คือบวกสู้ก็คือสู้แต่เนื่องด้วยว่าประสบการณ์ของพวกเขานะครับที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นการที่สู้อย่างเดียวไม่มีการวางแผนไม่มีการตั้งรับหรือไม่มีการหนีนะครับมันเป็นเรื่องของคนที่มันโง่มากๆเลยเหมือนที่แชงคูนะครับได้บอกไว้เลยครับในสงครามมารินฟอร์ดว่ามันเป็นประสบการณ์ของลูฟี่นะครับที่เขาจะได้รับรู้ว่าบางทีแล้วเนี่ยการถอยกลับการป้องกันหรือว่าการหนีอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและจะเป็นประสบการณ์ของลูฟี่ได้ในอนาคตเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าหลังจากนั้นนะครับลูฟี่รับรู้ถึงเรื่องนี้ดีและเขานะครับทำอะไรแต่ละสิ่งละอย่างที่มันรอบคอบมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นบุคคลคนเดียวแล้วเขามีกลุ่มของเขาลูกทีมของเขานะครับในการที่เขาจะต้องดูแลเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมากเลยสำหรับในกลุ่มของหมวกฟางมาต่อที่เรื่องที่ 5 ความสัมพันธ์ของคนในกลุ่มนะครับมีการพัฒนาที่มันแบบโคตรจะแน่นแฟ้นเลยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ที่ผมหมายถึงเนี่ยความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะอย่าคิดไปไกลนะครับเชิงชู้สาวเพราะว่าคนในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าโอเคแหละโซโลกับซันจิ2คนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่แต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าหากเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมานะครับพวกเขาทั้งสองคนก็พร้อมจะช่วยเหลือกันและแน่นอนแหละว่าสิ่งที่มันชัดเจนมากที่สุดเลยว่ากลุ่มนี้นะครับมีความแน่นแฟ้นกันในตอนที่ซันจินะครับจำใจที่จะต้องไปแต่งงานนะครับกับลูกสาวของบิ๊กมัม ลูฟี่นะครับเขาไม่คิดเลยแม้แต่น้อยนิดว่าจะต้องหนีหรือเปล่าหรือว่าจะเอายังไงนะครับเพราะว่าคนที่ดึงตัวไปเนี่ยเป็นถึง4จักรพรรดิเขาคิดอย่างเดียวว่าเขาจะต้องไปนำตัวซันจิกลับมาและทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนะครับในการที่ไปนำตัวซันจิกลับมาอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มันบอกได้ชัดเจนแล้วแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับมีความแน่นแฟ้นกันมากแค่ไหนจะไม่มีการทิ้งกันนะครับหากคนในกลุ่มมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ลูฟี่นะครับพร้อมที่จะไปเคลียร์พร้อมที่จะไปบวกนะครับแล้วก็ช่วยเหลือบุคคลคนนั้นกลับมาเราก็ต้องเฝ้ารอดูแหละครับว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีความสัมพันธ์อะไรที่มันกินใจแฟนๆวันพีชที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นบ้างหรือเปล่าและมาต่อที่เรื่องที่6นะครับอุปกรณ์อาวุธต่างๆในกลุ่มเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยล่ะต้องพูดก่อนแล้วกันว่าอุปกรณ์นี้นะครับผมก็อาจจะยกถึงเรือด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเรือของพวกลูฟี่เนี่ยได้มีการเปลี่ยนไปแล้วจากตอนแรกนะครับเป็นเรือ Going Merry นะครับโอเคแหละเป็นเรือที่ดีมีความทรงจำที่ดีของกลุ่มหมวกฟางแต่ถ้าพูดถึงเรือ Thousand Sunny แล้วก็นะครับเรือนี้เนี่ยมันก็ดีไม่แพ้กันเลยเพราะว่าเรือนี้นะครับมีความสำคัญมากๆมันมีการพัฒนาไปไกลเลยแหละครับจากฝีมือของแฟรงกี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบการพัฒนาต่างๆอาวุธต่างๆความใหญ่นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นอะไรที่มันดีมากๆหรือเราจะไปยกถึงอาวุธของกลุ่มนี้ก็ได้นะครับอย่างโซโลเนี่ยก็ได้ดาบมามากมายเลยนะครับหรือจะเป็นซันจินะครับที่ได้ชุด Red Suit มาเรียกได้ว่าสุดยอดเลยหรือนามินะครับก็ได้อาวุธใหม่มาด้วยเช่นกันเธอสามารถควบคุมสภาพอากาศนะครับในการมาเป็นสิ่งที่โจมตีได้โคตรดีเลยล่ะหรือจะเป็นแฟรงกี้นะครับที่ดัดแปลงตนเองนะครับจนกลายเป็นอาวุธชิ้นดีไปแล้วอีกคนหนึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับอาวุธเสร็จสรรพของกลุ่มหมวกฟางเป็นอะไรที่มันพัฒนามากเลยล่ะสำหรับคนในกลุ่มนี้มาต่อที่เรื่องที่ 7 ค่าหัวของคนในกลุ่มหมวกฟางแน่นอนแหละว่าค่าหัวในเรื่องวันพีซมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ค่าหัวเยอะจะมีพลังความสามารถมากกว่าคนที่ค่าหัวน้อยแต่มันหมายถึงนะครับบุคคลที่เป็นอันตรายหรือรัฐบาลโลกต้องการตัวหากต้องการตัวมากนะฮะค่าหัวก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่มันก็ระบุได้ชัดเจนแหละว่าค่าหัวนะครับที่มันสูงขึ้นของคนในกลุ่มหมวกฟางแปลว่าคนในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีความอันตรายจนรัฐบาลโลกนะครับต้องการตัวของเขาอย่างกัปตันอย่างลูฟี่นะครับจุดเริ่มต้นของเขาค่าหัวสตาร์ทที่30ล้านเบลีปัจจุบันนะครับพุ่งไปที่ 1,500 ล้านหรือจะเป็นโซโลนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่320ส่วนซันจิเนี่ยแอบแซงมานิดนึงนะครับที่330ล้านเรียกได้ว่านะครับค่าหัวของคนในกลุ่มหมวกฟางตอนนี้เนี่ยก็เยอะมากๆเลยความพัฒนาด้านต่างๆนะครับความอันตรายนะครับจนรัฐบาลโลกต้องการคนจากกลุ่มนี้เนี่ยมากๆเลยล่ะ มาต่อที่เรื่องที่ 8 ลูฟี่นี่แหละโคตรพัฒนาเลย ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าลูฟี่เป็นตัวละคร1ตัวที่มีความพัฒนามากๆเลย จากเริ่มต้นนะครับโอเคแหละนิสัยของพี่แกจะดูเกรียนเกรียนแล้วก็เกรียนเกรียนมากเกินไปหน่อย แต่ความเกรียนของพี่แกในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยแหละว่าเขามีความพัฒนาที่มันมากยิ่งขึ้น เขารู้นะครับว่าเขาเนี่ยตอนไหนควรจะหลบตอนไหนเขาควรจะโจมตี หรือว่าตอนไหนนะครับที่เขาควรพัฒนา อย่างตอนที่ว่าหลังจบมารินฟอร์ดนะครับเขารู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขาต้องพัฒนามากยิ่งขึ้นตามคำแนะนำของซิลเวอร์เรรี่หรือในภาควาโนนี้เลยนะครับตอนที่เขาไปติดคุกในเมื่อเขาแพ้กับไคโดไปเขาก็ฝึกวิชานะครับจนเขาสามารถใช้วิชาฮาคิเกราะขั้นสูงได้เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับลูฟี่เนี่ยครบเครื่องต้มยำมากๆเลยเราก็ต้องไปเฝ้ารอลุ้นแหละครับว่าลูฟี่นะครับเขาจะพัฒนาได้มากกว่าเดิมนะครับกว่าที่พวกเราคิดมากขึ้นหรือเปล่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 8 เรื่องที่มันพัฒนามากยิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มหมวกฟางเราเห็นพวกเขาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับตั้งแต่แบบว่ายังไม่สามารถใช้ฮาคีได้ยังไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับกว่าจะเข้าแกนไลน์ได้เนี่ยก็เหนื่อยเลยแต่ตอนนี้นะฮะกลุ่มของลูฟี่เป็นอะไรที่มันพัฒนาแล้วก็เทพมากๆเลยพวกเรานะฮะก็ต้องมาเฝ้ารอลุ้นรอดูแหละครับว่าอนาคตกลุ่มหมวกฟางจะไปได้ไกลหรือไม่และลูฟี่นะครับก็จะก้าวขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดเหมือนที่เขาคาดหวังไว้ในตอนเด็กได้หรือไม่นะครับเราก็ต้องไปรอรับชมละกันแน่นอนแหละครับว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์ก็ได้นะครับกดเลยเวลากด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะหากคุณไม่แจ้งเตือนคุณจะพลาดคลิปสนุกคลิปมันๆแบบนี้อย่างแน่นอนอันนี้ผมเตือนแล้วนะหากพลาดไปเนี่ยพลาดแล้วพลาดเลยนะครับอดดูแน่นอนนะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาละกันนะครับทุกความคิดเห็นผมอ่านนะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงหรือไม่นะครับก็เป็นไอเดียในการทำคลิปต่อๆไปนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ